สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมเจ้ากลับมาพบกับรายการ <laughs> ฮิวนะเจ้าการนำเตือนหนึ่งเจ้าในวันหลังวันสงกรานต์หลังวันปีใหม่เมืองของเฮาและในตอนนี้เราอยู่ในช่วงอืมช่วงอย่างดีนะช่วงอู้ไปเลย ช่วงอู้ไปเลยนะคะอู้ไปเลยอู้คนเดียวมีอย่างก็อู้นะจ๊ะหลังจากที่เฮาป๊นวันสงกรานต์มาแล้ววันที่ใต้วันเนี้ยวันที่สิบ สิบเจ็ดก่อนวันนี้ติดอะไรนะที่จริงอะวันนี้วันที่สิบเจ็ด ทุกปีคือปนละแต่จริงๆวันเนี้ยปีเนี้ยสำหรับปีเนี้ยมันคือวันปากปี เพราะว่าปีนี้วันพญาวานเออไม่ใช่วันนาวมีสองวันเพราะว่าไอ้อย่างกับบอกว่า เปิ้ลว่าวันนาวจะมีสองวันก็เลยทำให้วันที่สิบเจ็ดเนี้ยเป็นวันปากปีแต่บางคนก็มาถือบางคนก็จะถือว่าวันที่สิบหกวันปากปีก็จะคือกินแกงบะหนุนตั้งแต่เมื่อวานแล้วทำไมเราต้องกินแกงบะหนุนเพราะว่าขนุนมันพ้องจองกับคำว่าเกื้อหนุนอุดหนุนจะทำให้ชีวิตเรามีแต่ความสุขความเจริญนะคะมีแต่คนอุดหนุนเกื้อกูลนะคะอ๋อก็กินกินกันเตอะก็เดี๋ยวก็ค่อยมาเล่าเดี๋ยวเขาจะมาไล่ว่าตั้งแต่วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยเนี่ยอย่างมาพ่องในอดีตการนะคะไม่ใช่อดีตการเมื่อยามวัยเด็กของดิฉันนะคะว่าดิฉันทำอะไรบ้างในวันปีใหม่นะคะคือม่วนมากก็คือวันที่สิบสองเนาะคือวันที่สิบสองกะยังบ่เริ่มสงกรานต์แต่เนี่ยอยู่ลำปางคือลำปางเริ่มแล้วคือเล่นน้ำหลังเสรีนะคะคือเป็นแหล่งรวมของวัยรุ่นก่อนดิฉันโอ้เป็นเจ้าแม่หลังเสรีจะอยู่ซุ้มม่วนมากคือม่วนแบบ คือสมัยตะกอนน่ะละออนน้ำก็จะม่วนกันตามภาษาละออนนะเนาะแค่บบุษลุงหลวงเนี่ยก็จะเดินไปก็จะเย้วเย้วเอาเย้วเย้วม่วนดีอ่ะวันที่สิบสองเขาจะเล่นและสิบสามเขาจะนั่งรถหลังรถกระบะขึ้นภาพเอาก็ว่าเป็นรถกระบะแล้วเอาถังใส่ข้างหลังแล้วก็คือขี่ไปในเมืองแล้วทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปในเมืองมันก็ต้องผ่านด่านตีเอาถังมาอ่ะเขาก็จะหันแล้วเขาก็จะแน่ละอ่ามีด่านแล้วด่านในที่นี่หมายถึงด่านน้ำแล้วบ่น้อยตีหดน้ำนะโอ้โห skill ในการหดน้ำนี่คือระดับสิบ คือเนยังไงอะเนยังไงให้น้ำโดนคนทั้งทั้งที่รถอะกำลังแล่นอยู่ด้วยความเร็วก็คือภาชนะที่ใส่น้ำของละออนตอนแต่นน่ะมันมาใจสายยางมันมาใจอะไรอย่างมันคือน้ำคุและน้ำคุสีเหลืองคือน้ำคุวัดน้ำคุยังไงจีเนี่ยโอ้มีอยู่เตี้ยนึงนะคะดิฉันนั่งหลังรถเนาะแน่เห็นละอ่านน้ำคุสีเหลืองก็ไม่คิดไม่ฝันว่านางจะใส่น้ำมาเต็มคุหนูเต็มคุแล้วสาดมาสั่งคือเต็มหูก็บอกโอ้นางแน่ที่เนี่ยนางกำคู่แน่นแตกเลยแล้วนางก็เล็งรถพอรถจะมาถึงในระยะที่นางจะสามารถทำความเร็วได้นะนางเวียงคู่มาสุดแขนแล้วก็สั่งโอ้ยหูลึงคือวิ่ง วิ่งวิ่งคือสติหลุดไปประมาณสามวิวิ่งวิ่งวิ่งคือเอาสาดแต่สาดว่าอีกประสบการณ์ที่สองในการนั่งหลังรถกระบะนั่นก็คือเมื่อเวลาเราขับรถไปในเวียงใช่ไหมคะก็จะมีคนที่อ่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่ใช่เผื่อแผ่น้ำนะคะเผื่อแผ่แชมพูให้เราโดยการมาใส่ที่บนหัวแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้แล้วก็บาล่างคือข้าเจ้าเกยก็หมูนี่มันน่าจังเอาแชมพูบีบใส่หัวแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้แล้วก็เป็นฟองอุ้ยอุ้ยแล้วก็บาล่างคือข้าเจ้าแล้วก็ล่างว่าจะนั่นนะแล้ววันสงกรานต์นี่วันที่เขาหดน้ำคือในการตะมืออย่างนี้คือจะไม่ช่วยอะไรคุณเลยถ้าคุณมีการมีงานแล้วคุณออกไปตั้งนอกจะใดคุณจึงจะโดนหดนะคะดิฉันเคยแล้วค่ะคือพี่มาเล่นเนอร์ตะมือแล้วตะมือแหมตะแล้วตะแถมตะซ้ายตะขวาตะหน้าตะหลังตะจะได้กันไรพี่มาเล่นเนอร์สั่งพอวันที่สิบสามโป๊ะวันที่สิบสามก็จะฮ้องว่าวันสังขารล่องวันสังขารล่องตอนละอ่อนทุกคนจะโดนจุว่า ตื่นขึ้นมาก็คือน้ำมาพอสังขารล่องนี่ก็เกยตึมไหนสังขารสังขารเป็นยังไดหูพังหน้าตาเป็นยังไงก็บ่เคยหันเต้าบ่เดียวนะสังขารเป็นยังไงเปิ้นว่าสังขารล่องก็คืออายุอาจจะเพิ่มขึ้นนำปีอะไรยังไงก็ตามก็ตามความเชื่อเปิ้นวันสังขารล่องอย่าไปสิบสามกับสิบสี่เนี่ยจะขนทรายเข้าวัดโอ้จะฟินมากนี่คือเป็นดาวน้ำตาน้ำตาคือแม่น้ำนะคะน้ำตาคือแม่น้ำจะปิงวังยมนาคกันแล้วแต่บ้านนี้ห้องว่าน้ำตาหลายบ้านอาจจะฮ้องว่าน้ำแม่หรือแม่น้ำอะไรอย่างก็ตามอันนี้คือห้องว่าน้ำตานี่เป็นดาวน้ำตาเพราะว่าหลังจากที่เราขนขนทรายเข้าวัดใช่ไหมคะสักสองสามคู่ก็อ่ะพอขนทรายเข้าวัดปุ๊บกระโดดลงน้ำตาเราขนเล่นน้ำตาคือม่วนมากน้ำตาคือที่สุดมันคือแบบแดนเนรมิตอ่ะมันคือแบบมันยิ่งกว่าสไลเดอร์อู้มันม่วนมันจะมีเกาะแก่งและน้ำตามันจะจะลึกน้ำตาที่วัดอาจจะเป็นน้ำตาที่ไม่ลึกสามารถตักทรายเข้าไปในวัดได้สามารถลงเล่นได้โดยไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใดโอ้นี่เป็นดาวน้ำตาคือเล่นตั้งแต่ เล่นตั้งแต่สามโมงจนถึงหกโมงเย็นจนแม่มาไล่เหิบนะคะตอนละอ่อนนะคะวันนี้เปิ้ลว่าเป็นวันนาววันนาวเปิ้ลบอกว่าห้ามพูดจาไม่ดิดไม่ดีแล้วปีนี้คือมีสองวันคือโอ้ ไม่ให้พูดจาไม่ดีไม่ดีก็คือเอาสกอตเทปมาปิดปากข้าเจ้าเถอะค่ะอย่างนั้นน่ะบ่อั้นก็รับ บ่ฮือปากบ่ดีน่ะก็คือคือรับมันตึงได้ลำอู้บ่อู้นั่นก็อู้นี่วันเนานะคะแล้ววันนี้เปิ้นว่าให้ทำขนมจอกเพราะว่าวันพรุ่งนี้เราจะต้องไปตามถังข้าวที่วัดวันนี้ก็ต้องยาขนมจอกขนมจอกก็เหมือนขนมที่แบบทำมาจากแป้งและไส้จะเป็นไส้เค็มไส้หวานไส้บะเป้าเอี่ยเราตอนละอ่อนเนี่ยก็ชอบไปเนี่ยขนมจอกตัดตองก่อนแล้วก็เอาตองมาเจ็ดเจ็ดเจ็ดเอาน้ำมันจูบนิดนึงแล้วก็กะลิกแป้งแล้วก็นวดแป้งแล้วก็ทำแป้งเหมือนแผ่นแล้วก็ใส่ขนมจอกเออขนมจอกใส่ไส้แล้วก็ม้วนจึ๊กจึ๊กแล้วก็ใส่ห่อต่อแล้วก็ไปนึ่งอย่าบนทำว่าขนมจอกเสร็จปุ๊บพอยาขนมจอกวันที่สิบห้าก็จะไปตามถังข้าวยาขนมจอกยาขนมอะไรก็แกงฮังเลต้มงุ่นอย่าไปไปตามถังข้าวเพื่อพาติวัดแล้วเมื่อคืนเท่ากับจะได้กิน แกงโฮะต่อมาจะเป็นวันพญาวันอาวันเนี่ยจะไปตานขันเข้ากันไปดำหัวรดน้ำดำหัวนะคะเขาก็จะมาลูกหลานตานเต้าบอกว่าจะอยู่ไหนไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ้านลุ่มบ้านบนก็จะมาดำหัวบ่เคยป้ากันเป็นปีเป็นจ้านก็จะมารวมตัวกันในวันนี้นะคะซึ่งเอ่อกึดภาพนะคะว่าบ้านนะก็จะต้องต้อนรับด้วยสาดน้ำมันนะคะเข้ามาปุ๊บจะเป็นสาดน้ำมันก็จะเห็นอย่างแรกคือกระติกน้ำกระติกน้ำที่ใส่น้ำแข็งกระติกน้ำก็จะเป็นสีเขียวสีแดงนะคะกระติกน้ำก็จะมีน้ำเขียวน้ำแดงน้ำโค้กวางยายมีบัตทัว บัตทัวกินแก้มเมทันตะวันนะคะนี่คือแพทเทิร์นปุ๊บก็จะไปอ่าหดน้ำน้ำหัวคนเฒ่าละคนเฒ่าก็จะปั่นป้อนเออนั่นนี่เนอะกันแล้วแต่ว่าคาถาของแต่ละคนก็จะเป็นอย่างเอวังเอวังโหนตู้อย่างก็ว่าไปพอท้ายสุดก็จะเป็นอะไรอย่างการมัดด้ายสายสิญจน์ซึ่งการมัดด้ายสายสิญจน์นี่ก็จะเป็นแพทเทิร์นว่าคนเฒ่าอ่ะจะเอาเขี้ยวคบ แต่ก่อนคือคนเฒ่าเอาเขี้ยวคบแล้วด้ายสายสิญจน์คือมันหนามาก บางเตียคนเฒ่าก็จะแบ่งคบกึกกึกแล้วคือแบบคนเฒ่าคือเขี้ยวแบบคนเฒ่าคือเขี้ยวแข็งแรงมากคือคบทุกคนแต่ก่อนคือคบทุกคนแบบมีกันแบบมีมีดยับอันนี้ก็โอ้แม่อุ้ยเจ้าคือใครเอาอย่างก็มีดยับยืนขึ้นว่า แม่อุ้ยเจ้าเอามีดยับบ่เจ้าเอ็นดูแต่คนเฒ่านี่คือต้อง กุก กุกเอาเขี้ยวคบใส่สิงอู้ยอมใจอันนี้คือความสุขของคนเฒ่าในแต่ละปีที่จะคอยคอยลูกหลานนะเจ้าส่วนวันสุดท้ายปฐมวันปากปีที่เริ่มต้นศักราชใหม่นะคะเริ่มต้นศักราชใหม่เราต้องทำอะไรที่เป็นสิริมงคลกับชีวิตหนึ่งในนั้นนั่นก็คือการกินอาหารที่เป็นสิริมงคลนั่นก็คือกินแกงบะหนุนแกงมะหนุนทำไมต้องกินแกงมะหนุนอย่างที่บอกก็คือว่าทำให้ชีวิตมีแต่คนอุดหนุนเอื้อเฟื้อเรานะคะอุดหนุนจุนเจือเราทำให้ชีวิตเรามีแต่ความสุขความเจริญนะคะมีอยู่ปีหนึ่งกินแกงมะหนุนปะตันอู้เนี่ยจะได้กินแกงมะหนุนปะตันหาเลยปะปะอยู่กรุงเทพเนาะ ก็ไปกาดค่ะไปค่อยกาดไปซ่อซื้อบะหนุนซุกมากินก็อ๋ออมป้ออมปล่อยกระแตนกันได้อยู่อย่าและนี่ก็คือกิจกรรมในวันปีใหม่วันสงกรานต์ซึ่งจะวนลูปมาทำแบบนี้ทุกปีทุกปีใครทำกิจกรรมครบพ่องยกมือเจ้าแต่ปีนี้อาจจะบ่เต้าใดเนาะเพราะว่ามันติดเรื่องโรคเอียนเนาะเออก็บ่เป็นหยังปีหน้าก็ว่ากันใหม่เนาะเจ้าเนาะปีหน้าก็ว่ากันใหม่กิจกรรมก็เหมือนเดิมแต่ทำทุกครั้งก็มีความสุขทุกครั้งอะยังไงเดี๋ยวก้อยมาปะกันใหม่นะเจ้าในคลิปหน้าจะได้วันนี้ Ohrinee ขอตัวลาไปก่อนกับรายการ <laughs> ฮิวนะเจ้าสวัสดีเจ้า สวัสดีปีใหม่เจ้า